ห้องมืดใต้ดิน โอ้ยเสือช่วยฉันตาบอดแล้ว ที่รักไม่ต้องกลัว เจ้าแค่ถูกฟู่หานเจียงขังในห้องใต้ดินเท่านั้นเองนะ ห้องใต้ดิน หรือว่าเจ้าบ้าฟู่หานเจียงอยากฆ่าฉันและจัดการกับฉันอย่างลับๆงั้นเหรอ เขาไม่ฆ่าเจ้าหรอก แต่เจ้าอาจจะติดอยู่ที่นี่ตลอดชีวิต เธอหมายความว่าเธอจัดการกับความคิดที่ไม่ดีไม่ได้ทั้งหมดเหรอ ข้ากำลังช่วยเจ้าอยู่นี่ไง จะดูวายร้ายนางรองพระเอกล้วนชอบเจ้า ตอนนี้ฟู่หานเจียงพาตัวเจ้าไปแล้ว นางรองก็ต้องร่วมมือกับพระเอก เพื่อจะมาช่วยเจ้าไม่ใช่เหรอ เธอช่วยหวาเจ๋งไปเลย ยังมีแรงยกมือขึ้นอีกเหรอ ดูเหมือนว่าหายเจ็บแล้วสินะ อ๋อ เจ็บนะ เจ็บเหรอ หลู่ชวน นายเคยคิดไหมว่าฉันจะเจ็บแค่ไหน ฉันควรจะรู้ตั้งนานแล้วว่าหลู่ซวนไม่เคยจริงใจ เขาจะคิดถึงฉันทำไมกัน ยังจำได้ไหมตอนที่เราพบกันครั้งแรก มือของฉันถูกตีจนกระดูกข้อขึ้น นายเลยช่วยฉันไว้อะ โอ๊ย หลู่ซวน ตอนนี้มือของนายหักแล้ว ถ้าฉันช่วยนายก็ถือว่าหายกันใช่ไหม อืม พี่ชาย นายทำข้อมือฉันหัก งั้นนายรักฉันมากกว่าที่ฉันรักนายได้ไหม ความชั่วของฟู่หันเจียงเท่ากับเป็นบ้า ไม่ยอมกัน ช่วงหลายปีที่นายหายตัวไป ฉันได้ตรวจสอบร้ายอย่างมาก อ๋อ เดี๋ยวก่อน ฟู่หันเจียงคงไม่รู้ว่าปีนั้นเพื่อให้ฉันได้ใกล้ชิดกับเขา ฉันได้ไปหาเจ้าหนี้ของเขามา ให้พวกเขา ให้พวกมันหักมือเขา แล้วเงินที่ค้างอยู่ฉันเป็นคนจ่ายงั้นเหรอ มองฉันแบบนี้ทำไม นายกลัวฉันเหรอ เฮ้ย เมื่อไหร่พระเอกกับนางรองจะมาเนี่ย ถ้ายังไม่มาฉันต้องตายที่นี่จริงๆแน่ ต้องใช้เวลาในการหาห้องใต้ดิน หรือเจ้าจะซื้อคำแนะนำก็ได้ ค่าความสำเร็จ 1,000 ก็ได้นะ ค่าความสำเร็จไม่ใช่ว่าติดลบแล้วเหรอ จะซื้อยังไง ข้ามีภารกิจที่มีความเสี่ยงสูงที่นี่ ถ้าทำสำเร็จมีค่าความสำเร็จ 5,000 จะทำไหม อะไรอ่ะ ไม่ฉันแล้ว ทำ ทำ ทำเร็วๆเข้า ภารกิจด่วน ถอนขนตูดเสือ โฮสต้องจูบวายร้ายแล้วทำให้หัวใจเขาเต้นแรง ฟังฉันนะ ขอบคุณนายนะ เพราะว่ามีนายฤดูทั้งสี่จึงอบอุ่น ขอบคุณนายนะ ฉันละขอบใจเธอจริงๆ ช่วยหวา หลู่ชวน นาย ยอมรับเถอะว่านายฆ่าฉันไม่ลง หลู่ชวน นายมีเรื่องโกหกกี่เรื่องกันแน่ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนายไม่เสียดายทุกอย่างเลยนะ ระบบแจ้งภารกิจสมบูรณ์แล้วให้ค่าความสำเร็จแล้ว และยอดค่าความสำเร็จคือ 2,000 รีบให้คำแนะนำเธอฉันทนไม่ไหวแล้วหลู่ชวน นายไปอยู่ข้างกายฉันตลอดชีวิตเลยได้ไหม อย่าปฏิเสธฉันเลย ถ้านายปฏิเสธ ฟู่หานเจียง นายบ้าไปแล้วเหรอ ปล่อยหลู่ชวนเดี๋ยวนี้นะ ลินจือเปย นายมีความสุขไหมที่ได้เอกสารของบริษัทฉันไป ก็แน่นอนว่ามีความสุขสิ ของขวัญชิ้นนี้ไม่มีเพียงทำให้ฉันเหนือกว่านายนะพระเอกลินจีเปย นางรองเลียงชิงชิง แต่มันยังเป็นของขวัญจากคนรักของฉันอีกด้วย แสดงว่าเขาก็ถูกหลู่ชวนหลอกด้วย จริงๆแล้วหลู่ชวนไม่ได้รักใครเลย เราทุกคนต่างเป็นเบี้ยในมือของเขา งั้นเอกสารที่นายเซ็นเมื่อไม่กี่วันก่อน ฉันขอรับไว้แล้วกัน ฉันต้องทำงานหนักมากถึงจะได้เซ็นสัญญาฟู่หานเจียง นายกล้าดียังไง งั้นฉันจะส่งคืนให้นายหนึ่งฉบับเพื่อเป็นของขวัญก็แล้วกันนะ เด็กดี ขอบคุณมากนะที่เล่นฉากนี้กับฉัน ฟู่หานเจียง นายเลิกพูดไร้สาระได้แล้ว ถ้าหลู่ชวนรักนายจริงๆ ทำไมเขาถึงมาหาฉันล่ะ เออ อาชวน พวกคุณจะจบได้หรือยัง หลู่ชวนหมดสติแล้วรีบพาส่งโรงพยาบาลเร็ว หลู่ชวน